นะครับแล้วเดี๋ยวเรากำลังประสานกับท่านดรคิมนะครับท่านดรสกุลพจน์นะครับธนาโรจน์โสภณนะครับท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับและนักวิเคราะห์ประจำหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับวันนี้จะจะเรียนถามท่านดรคิมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการขุด bitcoin นะครับเสร็จแล้วรวมถึง การขุดเหรียญอื่นๆเนี่ยต้องมีความจำเป็นต้องขุดเหมือนกันไหมนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายนะครับเดี๋ยวผมกราบขออนุญาตขอเรียนถามท่านดรคิมก่อนนะครับท่านดรคิมกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มิสเตอร์เฮาสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ขอบคุณท่านดรคิมเป็นที่สุดเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมป่าวุฒิท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในรายการนะครับกราบเรียนเชิญเลยครับท่านดรคิมครับ
สวัสดีครับ เรื่องของการขุด bitcoin นะครับ
ครับ
หลายท่านอาจจะเคยได้ยิน แต่ว่านึกภาพไม่ออกว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะไปขุด ในเหมืองเสมือนจริงไปขุดออนไลน์ยังไงนะครับ การขุด bitcoin นะครับ คือ มันมันเริ่มมาจาก การการที่เราต้องการที่จะมีระบบบัญชีระบบหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นระบบบัญชีแล้วกันครับ คือ โดยศัพท์ของมันจริงๆเนี่ยครับเรียกว่า ledger ก็คือเป็นเหมือนสมุดบัญชีสมุดหนึ่งนะฮะทีนี้สมุดเล่มนี้เนี่ยเขา ปกติเนี่ยมันก็ต้องมีนักบัญชีมีมีศูนย์กลางคอยควบคุมใครจะมาลงบัญชี เราก็ต้องให้คนที่เราไว้ใจลงบัญชีถูกไหมฮะแต่เนี่ยเนื่องจากมันเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเขาจะลงบัญชีกันยังไงคือเขาต้องการที่จะไม่ให้มีคนกลางมาคอยลงบัญชีให้ก็ให้ต่างคนต่างไปลงกันเองทีนี้
ครับ
จะเชื่อได้ยังไงว่าใครลงถูกลงผิดไม่ได้แต่งบัญชีคนนี้โอนเงินให้คนนั้นคนนั้นโอนเงินให้คนนี้คนนี้มีเงินเท่าไหร่เบ็ดเสร็จแล้วจะ ตัดบัญชีกันยังไงบ้างเนี่ยแล้วถ้าต่างคนต่างลงเนี่ยจะเชื่อบัญชีใครนะครับมันก็เลยเกิดการที่ว่า เราอันนี้มันก็เป็นเป็นเรื่องคล้ายๆกับเรื่องของการเมืองการปกครองนิดนึงก็คือเอาหลักประชาธิปไตยมาใช้เอาหลักเสียงข้างมากนะครับก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดสมุดบัญชีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสมุดบัญชีทุกเล่มในระบบ bitcoin เนี่ยฮะในระบบบล็อกเชนของ bitcoin เนี่ย ยอมรับบัญชีที่มียอมรับตัวเลขไหน เกินครึ่งหนึ่งนะฮะก็ถือว่าตัวเลขนั้นถูกต้อง ทีนี้การที่เราจะยอมรับตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับพี่เอาก็คือมันก็จะต้องมีการแข่งกันเข้ารหัสทีนี้ว่าถ้าเกิดเราเข้ารหัสได้ ก่อนเนี่ยเราก็จะได้รับสิทธิ์ในการลงบัญชีลงบันทึกบัญชีแล้วไอ้เจ้ารหัสตัวนี้นะครับที่เรียกว่า cryptographic นะครับก็เลยเป็นชื่อที่มาของคริปโตเคอเรนซีนี่นะครับก็ จะต้องเอาไปถูกการยืนยันถ้ามีคนเกินเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในระบบบล็อกเชนของ bitcoin เนี่ยเกินครึ่งหนึ่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ในระบบ bitcoin ทั้งหมดเนี่ยยืนยันการเข้ารหัสของเราว่าถูกต้องเนี่ย ไอ้ไอ้บัญชีที่เราลงไว้เนี่ยก็จะลงเข้าไปอยู่ใน บัญชีกลางนะครับหรือว่าลงบันทึกเข้าไปอยู่ในบล็อกเชนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะแย่งกันเข้ารหัสนี่แหละฮะว่าใครจะได้เป็นคนเข้ารหัสเจอรหัสได้ก่อนก็คือใช้วิธีเหมือนแฮกเกอร์ครับสุ่มรหัสไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอว่ารหัสไหนที่จะเป็นรหัสที่ได้บันทึก ลงบัญชีการซื้อขายหรือว่าการโอนถ่ายทรัพย์สินในระบบบล็อกเชน bitcoin เนี่ยใครจะได้เป็นผู้ลงบัญชีเนี่ยก็ถือว่า ก็คือผู้ที่ สามารถค้นหารหัสได้ก่อนเจอเป็นคนแรกนะครับแล้วก็จะได้รับรางวัลเป็น bitcoin ไปแล้วก็ได้ลงบันทึกบัญชีไปทีนี้มันก็เลยเกิดการแย่งกันที่จะหารหัสเนี่ยว่าใครจะหารหัสนี้ได้ก่อนนะครับคุณดาวอันนี้ก็คือความหมายของการขุด bitcoin นะครับก็คือการแย่งกันหารหัสนี่แหละครับว่าถ้าเกิดใครหาก่อนหาเจอก่อนก็จะได้เป็นผู้บันทึกบัญชีไปแล้วคนอื่นๆก็มายืนยันกันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือบัญชีนี้ถูกต้องก็จะ ถัดไปที่ บรรทัดต่อไปสมุดบัญชีหน้าถัดไปก็ มีการบันทึกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือวิธีการหรือกลไกการทำงานของ bitcoin หรือบล็อกเชนนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆซึ่งปัญหาที่ตามมาเนี่ยนะครับ คุณดาว หลังจากที่คนเนี่ยมาแย่งกันเข้ารหัส มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีปัญหาตามมาหลายอย่างนะครับก็ นอกนอก <laughs> นอกจากปัญหาอื่นๆที่ตามมาเนี่ยปัญหาที่เห็นชัดที่สุดนะครับคุณเฮาคือปัญหาเรื่องของการกินไฟนะครับ อันนี้เราอาจจะเคยได้ยินนะครับว่า ขุด ขุด bitcoin หรือว่าทำเหมืองอะไรต่างๆเหมืองแร่จริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นมลพิษนะครับ การขุด bitcoin เนี่ยจริงๆทำอยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีควันหรือว่าไม่ได้มีก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซเสียมลพิษอะไรเกิดขึ้นมานะครับมันก็อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ใช้ไฟฟ้ามันก็ไม่ได้มีมลพิษอะไรแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าพอมันกินไฟเนี่ยไอ้พวก พลังงานต่างๆที่ใช้ผลิตไฟฟ้าเนี่ยครับมันกินไฟมัน ใช้พลังงานไฟฟ้าสูงคนคนเขาเลยเริ่มไม่เป็นที่นิยมนะครับคุณเฮาเดี๋ยวนี้ครับก็คือบางทีเนี่ยขุด bitcoin เนี่ยก็ต้องคำนวณดูด้วยว่าค่าคุ้มค่าไฟหรือเปล่าแล้วก็นอกจากถึงแม้จะคุ้มค่าไฟเนี่ยนะครับมันก็ยังมีปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมาทีหลังต่อให้มันไม่ได้เกิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้สร้างมลพิษอะไรขึ้นมาแต่ว่าพลังงานที่มันต้องมาใช้ในการ ผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อให้เราเอามาขุด bitcoin แย่งกันเข้ารหัสเนี่ยมันก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หลังจากนี้ไปนะครับคุณเฮาคนเนี่ยเดี๋ยวนี้ ตัว คริปโตเคอเรนซีใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับคุณเฮามันจะเปลี่ยนระบบไปใช้ระบบอื่นแล้วนะครับหมายความว่าการขุดเนี่ยอาจจะมีแค่ขุด
อ๋อ
bitcoin เท่านั้นนะครับ ขุดเหรียญอื่นๆเนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่มีแล้วนะครับ
อ๋อครับครับ
ทีนี้ ผมขอย้อนย้อนย้อนความนิดนึงก็คือเรื่องของการขุด bitcoin นะครับการแข่งกันเข้ารหัสเนี่ยที่ต้องเดารหัสสุ่มไปเรื่อยๆนี่นะฮะมันเลยทำให้เกิด การใช้งาน อีกประเภทหนึ่งของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งนะครับ ปกติแล้วเนี่ยก็คือ คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีภาพออกมาเนี่ยมันก็จะต้องมีแผงวงจรตัวหนึ่ง
อ่า
คนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ก็เรียกว่าการ์ดจอนะครับก็คือ ระบบระบบแสดงผลที่ เราต่อจอกับ ซี พี ยู เข้าด้วยกันนี่นะฮะก็คือมันจะต้องผ่าน ผ่านผ่านผ่านแผงวงจรที่มันไว้แปลงสัญญาณ
ครับ
ไฟฟ้าจากแผงวงจรคอมพิวเตอร์เนี่ยให้ออกมาเป็นภาพนะครับไออุปกรณ์ตัวนี้แหละเนี่ยนะครับคุณเฮาปรากฏว่ามัน
ครับ
มันมีหน่วยประมวลผลมีหน่วยความจำที่ ถ้าเทียบกับตัวหน่วยประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู เนี่ยครับมันจะมีหน่วยประมวลผลที่แตกต่างกันออกไปก็คือหน่วยประมวลผลกลางเนี่ยมันจะมี หน่วยประมวลผลขนาดใหญ่อยู่ไม่กี่ตัว มาประมวลผลกลาง ซี พี ยู แต่ว่าหน่วยประมวลผลของแผงวงจรแสดงผลเนี่ยนะฮะมันจะมีหน่วยประมวลผลแบบเล็กๆแบบ หน่วยประมวลผลขนาดย่อยฮะขนาดจิ๋วเล็กๆมากๆมายมากมายในแผงวงจรหนึ่งเป็นพันๆหรือหมื่นๆหน่วยประมวลผลนี่เลยนะครับปรากฏว่ามันเหมาะกับการเอามาใช้คำนวณคำนวณแบบว่าคำนวณเล็กๆคำนวณย่อยๆเหมือนบวกกันบวกตัวเลขกัน สองสาม ตัวนี่แหละครับแล้วทีนี้ปรากฏว่าไอ้เรื่องของการคำนวณตัวเลขแบบย่อยๆเนี่ยมันเหมาะมากเลยกับ การที่เราจะเอามา สุ่มหรือว่ารันรันตัวเลขไปเรื่อยๆว่าเราจะใช้ตัวเลขไหนในการเดารหัสเข้ารหัสนะฮะสุ่มรหัสไปเรื่อยๆที่ bitcoin เขา ในการขุด bitcoin เราต้องแย่งกันเข้ารหัสนะครับมันเลยกลายเป็นว่ามาใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตัว แผงวงจรแสดงผลเนี่ยนะฮะหรือการ์ดจอนะครับแบบมาใช้มาใช้อุปกรณ์ตัวนี้อย่างแพร่หลายเลยคือใช้ผิดประเภทนะครับปกติเอาไว้ใช้แสดงผลนะครับหรือคนเล่นเกมเนี่ยต้องการกราฟิกสวยๆเนี่ยเขาจะใช้หน่วยประมวลผลแบบหน่วยแผงวงจรในการแสดงผลนะแต่นี่เอาแผงวงจรแสดงผลเนี่ยมาใช้ในการสุ่มรหัสเพื่อแย่งกันเข้ารหัส แย่งกันเข้ารหัสเพื่อจะเดารหัสได้ก่อนจะได้เป็นผู้บันทึก บัญชีลงในระบบบล็อกเชนของ bitcoin เนี่ยนะฮะก็กลายเป็นว่ามาใช้ไอ้แผง แผงการ์ดจอแผงวงจรหน่วยแสดงผลเนี่ยกันแบบว่ามโหฬารเลยจนกลายเป็นอย่างนี้นะครับคุณเฮา
ครับ
บริษัทที่ ผลิต แผงวงจรแสดงผลเนี่ยนะฮะหรือการ์ดจอเนี่ยครับผมไม่อยากโฆษณาให้เขานะครับแต่ก็ต้องพูดชื่อเลยชื่อ NVIDIA เนี่ยนะฮะเป็น
อ๋อ
แทบจะเป็นผู้ผูกขาดรายเดียวที่ผลิตการ์ดจอนี้เลยก็ว่าได้นะครับปรากฏว่ามูลค่าหุ้นของเขาเนี่ยครับตั้งแต่มี bitcoin มาเนี่ยครับหุ้นของเขาก็ขึ้นตลอดนะครับเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยเท่าเลยมันแทบจะนึกภาพไม่ออกนะครับว่าคนเราเนี่ยจะใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งเนี่ยมา มาสร้าง มาสร้างเทคโนโลยีใหม่อะไรให้กับโลกของเราได้ขนาดนี้ครับนอกจากจะเอามาใช้เล่นเกมมาใช้ ขุด bitcoin เดารหัสนะครับก็
ครับ
ถือว่าเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งที่มันทำให้เกิดประโยชน์ต่อมนุษยชาติแบบว่าหลายได้หลายแง่มุมนะครับไม่ว่าจะเอามาเป็นการเอามาทำกราฟิกหรือเอามาขุด bitcoin ก็ตามนะครับคุณเฮาเชื่อไหมครับไออุปกรณ์ตัวนี้ครับ พูดให้ตรงกับเรื่องของเราวันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็น เหมือนเป็น เป็นอุปกรณ์หลักนะครับเป็นเหมือนเป็นเครื่องมือหลักเหมือนเป็นจอบเป็นพลั่วเป็นเสียมไว้ขุด ไว้ขุด bitcoin เนี่ยอันนี้คืออุปกรณ์หลักเลยจริงๆก็คือการ์ดจอนี้นะครับคุณเฮาเชื่อไหม ไอ ไออุปกรณ์ที่ไว้ขุด bitcoin เนี่ยจริงๆแล้วนะครับคุณเฮามันมีประโยชน์กับโลกของเรามากกว่าแค่ว่าเอามาแสดงผลกราฟิกจอหรือเอามาขุด
ครับ
bitcoin เนี่ยมันมีประโยชน์กับโลกของเรามากกว่านี้อีกคือสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ที่สำคัญกับเรามากเลยนะฮะคือมันเอาไปใช้ในการเป็นเอ่อเป็นหน่วยความจำหรือว่าเป็นเอ่อเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ ใช้เก็บข้อมูลหรือว่าประมวลผลช่วยในการประมวลที่สามารถสอนเครื่องคอมพิวเตอร์ให้
ครับ
เรียนรู้เองได้นะครับผมกำลังหมายความว่าไอ้การ์ดจอเนี่ยนะครับมันเป็นอุปกรณ์หลักคอมพิวเตอร์ที่เอาไว้สร้าง
ครับ
เอ ไอ ครับซึ่ง
โอ้
มันทำให้ ไอ้การ์ดจอเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นอุปกรณ์ชนิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์กับเรามากแบบแทบจะคิดไม่ถึงเลยครับปกติก็คือการ์ดจอมันก็เอาไว้แสดงผลดูกราฟิกสวยๆนี่เอามาขุด bitcoin ก็ได้เอามาสร้าง
อืมอืม
เอ ไอ ก็ได้นะครับมันกลายเป็นว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่มหาประโยชน์ขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็ไม่แปลกนะครับบริษัทที่ผลิตไอ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตัวนี้มันจะมีขนาดใหญ่มีมี มีราคาหุ้นมีบริษัทเติบโตเป็นมากมายหลายร้อยหลายพันเท่านะครับก็ถือว่าเป็น ธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะยากที่จะเกิดขึ้นได้นะคนเราจะคิดค้นนวัตกรรมอะไรอย่างนี้ขึ้นมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับซึ่งอันนี้มันก็คงจะเป็นอะไรที่ ถ้าเกิดเด็กรุ่นใหม่อะไรเกิดได้ฟังผมขึ้นมาเนี่ยในอนาคตเนี่ยก็ลอง คิดไว้เลยนะครับว่าเฮ้ยเราอยากจะผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรที่มันมีประโยชน์อะไรขึ้นมาได้ขนาดนี้หรือพัฒนาอุปกรณ์อะไรพวกนี้ให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับซึ่งไอ้การ์ดจอพวกนี้ฮะส่วนใหญ่เนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยมันก็กลายเป็นอุปกรณ์หลักหรือว่าอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ไปอยู่ในพวกซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่
อืม
สำหรับคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่เมื่อคือมาที่มีความสามารถในการประมวลผลเป็นโอ้เป็นเป็นสิบสิบล้าน หรือร้อยล้านเท่าเมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี ธรรมดาเนี่ยนะครับซึ่งพอพูดไปถึงตรงนี้เนี่ยนะครับคุณเฮา ผมก็อยากจะพูดถึงอีกเรื่องนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับก็ ในหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าควอนตัมมาแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเคยได้ยินแม้กระทั่งคำว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับมันเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีความสามารถในการประมวลผลเนี่ยโอ้โหเป็นหลายสิบหลายร้อยพันล้านเท่าเมื่อเทียบกับคอมพิวเตอร์ปกตินะครับถ้าเกิดมีคอมพิวเตอร์พวกนี้ออกมาเนี่ยนะฮะแล้ว
ครับ ครับ
bitcoin มันจะไม่หายไปจากโลกเลยหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วความเสี่ยงของ
อืม
bitcoin เนี่ยก็มีมากมายอยู่แล้วนะครับราคามันก็เลยไม่ไปสักทีนะครับแต่ปีนี้คนคาดว่าจะถึงแสนดอลลาร์ต่อเหรียญนะครับปรากฏว่าตอนนี้มันก็จะสิ้นปีแล้ว
อืม ครับ
คนอะไรที่คิดคนหลายคนคิดมันก็จะไม่เกิดนะครับแต่ถ้าพอไม่มีใครคิดเนี่ยมันเกิดเลยนะครับก็ถ้าเกิดไม่มีใครคิดว่ามันจะไปถึงแล้วเดี๋ยวมันก็คงอาจจะไปถึงจริงก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณ์ของ แต่ละท่านที่จะวิเคราะห์หรือว่าจะเลือกตัดสินใจลงทุนอะไรใน การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดครับแต่สำหรับตัว bitcoin เนี่ยพอมันมีความเสี่ยงของมันหลายอย่างนะครับอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นเนี่ยว่า มันมาแย่งกันขุดเนี่ยในอนาคตมันอาจจะมีการขุดแต่ bitcoin อย่างเดียวเนี่ยก็ ก็แทบจะ แทบจะไม่ไม่มีไม่มีเหรียญอื่นที่เขาจะมาขุดกันแบบนี้แล้วเพราะว่ามัน ข้อเสียที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่ามันกินไฟนะครับต้องใช้ไฟแล้วมันก็พอกินไฟมันก็มีผลต่อสิ่งแวดล้อมต้องมาหาพลังงานมาผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงของ bitcoin อยู่แล้วไหนจะ ราคาจะไปไม่ไปคนจะขุดไม่ขุด bitcoin เนี่ยนะฮะเพราะว่ามันเปลืองไฟเนี่ยพวกคริปโตเคอเรนซีต่างๆเนี่ยเขาหนีไประบบอื่นกันหมดแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดต่ออีกนิดนึงนะฮะก็ ตอนนี้พอความเสี่ยงของ bitcoin มัน ขึ้นมาเต็มไปขนาดนี้นะครับก็ คนเขาก็เลยมีคิดวิธีใหม่มาเนี่ยนะครับคุณเฮา วิธีใหม่เนี่ยครับ อย่างการขุด bitcoin เนี่ยศัพท์ของในแวดวงคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเขาเรียกว่า proof of work ก็คือการ การเดารหัสไปเรื่อยๆคือการที่เราต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราทำงานจริงเรามีการเดารหัสจริงนะครับ ทุกวันนี้ต่อไปเนี่ยคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเขาหนีไประบบอื่นระบบใหม่กันนะฮะที่มีชื่อเรียกว่า proof of stake นะครับก็คือต่อไปเนี่ยคุณไม่ต้องมาเดารหัสแข่งกันละให้
อ่าครับ
ให้เอาเหรียญหรือเอาคริปโตเคอเรนซีต่างๆที่คุณมีเนี่ยถือไว้กับตัวเลยพอถือไว้กับตัวเสร็จเนี่ยใครถือมากถือน้อย ก็จะมีสิทธิ์ในการโหวตในการออกเสียงไม่เท่ากันแตกต่างกันไปนะครับก็คือถ้าใครถือมากก็มีสิทธิ์ออกเสียงมากก็พอคนออกเสียงมากใครใครก็มีโอกาสที่จะได้ได้เป็นคนที่ได้รับการบันทึกข้อมูลหรือว่าบันทึกบัญชีลงไปในระบบบล็อกเชนก็คิดเป็นซะอย่างนั้นแทนไปนะครับไม่ต้องมานั่งเดารหัสแข่งกันแล้วก็คือเขาจะเปลี่ยนระบบไปเป็นระบบให้คนถือถือคริปโตเคอเรนซีไว้เฉยๆแล้วก็ใครถือเยอะก็ได้บันทึกไปอันนี้ก็กลายเป็นว่ามันก็จะทำให้ ต่างคนเนี่ยต่างอยากจะเก็บคริปโตเคอเรนซีไว้กับตัวให้มากๆนะครับเพื่อที่จะได้มีโอกาสที่จะ เป็นผู้ได้บันทึกข้อมูลลงไปในระบบบล็อกเชนนะครับซึ่งการถือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันแทบจะไม่ใช้พลังงานเลยนะครับก็เป็นอะไรที่เขาเปลี่ยนวิธีไปขนาดนี้มันก็ยิ่งจะทำให้พวกราคาของคริปโตเคอเรนซีที่เปลี่ยนมาใช้ระบบ Proof of Stake หรือการถือเหรียญไว้เฉยๆเนี่ยนะครับก็อาจจะมีราคาสูงขึ้นเพราะมันจะทำให้ supply ลดลงนะครับแล้วก็ การที่ให้เขาการที่เขาให้ผลประโยชน์กับ คนที่ทำ Proof of Stake เนี่ยนะครับก็คือเขาจะ เหมือนกับว่าจะลดปริมาณของเหรียญลงไปนะครับเหมือนเป็นการซื้อหุ้นคืนไปแทนก็มีแต่ความคิดที่จะให้ราคาเหรียญของมันเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อ ระบบต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนวิธีการทำงานไปแล้วเนี่ยนะฮะก็ต่อไปเนี่ยอนาคตของ bitcoin เนี่ยมันก็อาจจะถูก เหรียญอื่นๆที่มีเทคโนโลยีที่ดีกว่าเนี่ยแซงหน้าขึ้นไปก็เป็นไปได้นะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยนะฮะก็อยากจะลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเกิดต่อไปเนี่ยเราไม่ได้ใช้ไอ้ พวกการ์ดจอเนี่ยมาขุด bitcoin กันนะฮะก็อาจจะมาใช้ในการสร้าง เอ ไอ ขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอันนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราลองมาคุยเรื่อง เอ ไอ กันเพิ่มเติมดีกว่านะครับว่าไอ้ไอ้เจ้าการ์ดจอเนี่ยมันเอาไปสร้าง เอ ไอ ขึ้นมายังไงการ การสอน เอ ไอ ทำยังไงการเรียนรู้ เอ ไอ เนี่ยต่อไปเนี่ยโลกของเราจะถูก เอ ไอ ของโลกหรือเปล่านะครับอันนี้
อืม
ก็เป็นอะไรที่น่าน่าสนใจน่าติดตามกันต่อนะครับเพราะว่า เรื่องของคริปโตเคอเรนซีหรือว่าบล็อกเชนต่างๆเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงทางตันของมันหรือเปล่านะครับคือ ประโยชน์ใช้สอยของมันก็มีมีมากอยู่นะครับแต่ว่าเหรียญอื่นๆนี่นะฮะ ที่มันถูกสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็มีประโยชน์ใช้สอยมากกว่า bitcoin ซะด้วยซ้ำนะครับมันอาจจะทำให้ในอนาคตเนี่ยความเสี่ยงของ bitcoin มีเพิ่มมากขึ้นแล้วเราก็อาจจะเห็นการใช้งานของคริปโตเคอเรนซีที่ไปใน ในทางที่สร้างประโยชน์ให้กับ สร้างประโยชน์ให้กับ การใช้งานเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าการที่เรามาเก็งกำไรกันแบบทุกวันนี้มากกว่าครับก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าในอนาคตเนี่ยประโยชน์ของเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นบล็อกเชนหรือ เอ ไอ เนี่ยมันจะ สร้างประโยชน์อะไรให้กับการใช้ชีวิตของเราเพิ่มเติมได้บ้างนะครับก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจอยู่ที่เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยคราวหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อเพิ่มเติมนะครับเรื่องเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยครับผมยินดีเลยครับอยากจะมาคุยกับคุณเฮาแล้วก็ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านต่อเลยครับ
ครับ อย่างนี้ขอทิ้งท้ายนิดนึงครับท่านดรคิมครับเห็นผมไปคุยกับแหล่งข่าวท่านนี้ท่านบอกสมัยก่อนเนี่ยตอน
ครับ
bitcoin ออกใหม่ๆเนี่ยไม่กี่เซนเองแต่ว่าเราอาจจะซื้อไม่ได้ต้องซื้อในอเมริกาอย่างเดียวหรือเปล่าครับถูกไหมครับไม่รู้ข้อมูลอย่างนี้ เมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ
ถูกครับถูก ถูกครับถูกครับก็เอ่อ พูดง่ายๆก็คือสิบปีผ่านมาเนี่ยมันขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสนเท่าเลยครับใช่ครับซึ่งเอ่อสมัยก่อนเนี่ยการที่จะซื้อ bitcoin เนี่ยต้องขุดขึ้นมาเองแบบที่เราคุยกันมาวันนี้เนี่ยนะครับจน
อ๋อ ครับครับ
เอ่อถ้า ถ้าถ้าไม่ขุดขึ้นมาเองจะซื้อ bitcoin ได้ไงเนี่ยมันก็เลยมีคนสร้างตลาด bitcoin ขึ้นมานะครับแบบในบ้านเราก็มีตลาดซื้อขายคริปโตเคอเรนซีอยู่
อ๋อ
สองสาม เจ้าแต่ในต่างประเทศก็มีหลายเจ้ามานานแล้วบางทีตลาดก็เหมือนเป็นเอ่อเอ่อเป็นเอ่อ เป็นเป็นโต๊ะพนันอะไรอย่างนี้บางทีนะครับบางคนก็มองเรื่องของการลงทุนเป็นการพนันไปก็เหมือนบางทีโต๊ะล้มก็มีนะครับคือบางทีเจ้าของตลาดเนี่ยหอบหอบหอบทรัพย์สินเนี่ยหนีไปเลยเนี่ยมีให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นหลายหลายต่อหลายทีแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งตลาดโดนแฮ็กเองก็ยังมีนะครับเหมือนกับแฮกเกอร์เนี่ยเข้ามาขโมยทรัพย์สินที่อยู่ในตลาดไปนี่ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะครับก็
ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราจะซื้อบิตจะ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 มี bitcoin อยู่ใน กระเป๋าตังค์ของเราได้เนี่ยก็ต้องขุดขึ้นมาเองหรือไม่ก็ไปซื้อในตลาด bitcoin ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยตลาด bitcoin มันยังไม่ ไม่ไม่ถูกพัฒนาเหมือนสมัยนี้นะครับยังไม่พัฒนามากเท่าไหร่ก็มีการถูกแฮ็กตลาดล้ม เจ้าเจ้าของตลาดหอบของหนีไปก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายครั้งนะครับก็คือ เราก็ต้องไปขุดเองหรือไม่ก็ ต้องไปเสี่ยงเอาว่าเอ๊ะ
อ่า
สมัยนู้นเนี่ยตลาดมันจะพังไว้หรือเปล่านะครับก็
ครับ
ก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นหลายทีนะแต่ว่าเป็นจริงครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยมันราคาไม่ไม่ ไม่ไม่เอ่อไม่ไม่ถึงดอลลาร์ด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับก็มีตั้งแต่ช่วงที่มันเกิดขึ้นมาครับ
ครับ ครับได้ครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านดรคิมเป็นที่สุดแล้วนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมป่าวุฒิท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในรายการนะครับเดี๋ยวประสานอีกทีนึงเพื่อมาคุยกันถึงประโยชน์ของการใช้บล็อกเชนและก็
ครับ
เอ ไอ นะครับท่านดรคิมครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับกราบขอบคุณท่านดรคิมเป็นที่สุดเลยนะครับท่านดรนะครับสกุลพจน์นะครับธนาโรจน์โสภณนะครับท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับและนักวิเคราะห์นะครับประจำหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับท่านใจดีมากๆเลยนะครับท่านดรคิมนะครับแล้วก็ท่านมีประสบการณ์ในด้านของเศรษฐศาสตร์นะครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสในโอกาสต่อๆไปจะกราบเรียนเชิญท่านให้ช่วยมาวิเคราะห์ในเรื่องของค่าเงินถ้ามีโอกาสนะครับแล้วก็ในเรื่องของทองคำนะครับในเรื่องของ commodity นะครับในเรื่องของตลาดซื้อขายล่วงหน้าผลิตภัณฑ์ต่างๆว่าเป็นยังไงนะครับหรือในเรื่องของ สกุลเงินดิจิตอลนะครับแล้วก็มีสกุลเงินใหม่ๆเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับที่เราก็ได้มีโอกาสได้เรียนสัมภาษณ์ท่านในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสจะประสานกับท่านอีกทีนึงนะครับแล้วก็จะมาคุยกันในเรื่องของประโยชน์ของการเทคโนโลยีของบล็อกเชนหรือว่าเทคโนโลยีของ เอ ไอ นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างที่ตะกี้ท่านช่วยเล่าให้ฟังในเบื้องต้นก่อนแต่ว่าพอฟังดูแล้วน่าสนใจนะครับเพราะว่าตอนนี้ เอ ไอ เข้ามาในชีวิตประจำวันเราเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ เข้ามาเสมือนจริงเลยนะครับแล้วก็เข้ามาแทนที่มนุษย์ได้ด้วยในบางโอกาสในบางงานนะครับนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแต่ความรู้แล้วก็ในเรื่องต่างๆยังต้องขอให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังก่อนนะครับเพราะเราเพิ่งจุดประเด็นในเรื่องของ เอ ไอ แต่ว่ารายละเอียดเป็นยังไงยังไม่ทราบนะครับต้องเดี๋ยวประสานกับท่านดรคิมอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้พักสักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อกับเพื่อนตุ้มคุณนราดาในช่วงท้ายของชั่วโมงที่สองนะครับพักสักครู่ครับ